กราบสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องจะกลับมาเจอกับนาจาอีกรอบทุกคนวันนี้มา Pinata Wins อีกแล้ว ทุน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทวันนี้ ไปทุนพันสองขอเริ่มต้นเริ่มใจที่ bet สิบก่อนเลยสิบรอบสิบหมุนมา อย่าบอกนะว่าพี่เคมาตั้งแต่ครั้งแรกอะโอ้ยไม่มา ก็ลุนซะ ยังไงรอบนี้วายมาสวยคูณสองมาแล้ว สามสิบเจ็ดคูณสอง เจ็ดสิบสี่บาท ยังไงต่อ เอมาต่อสวยสิบสองบาทวายลงสวยรอบนี้ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ มาต่อรอบนี้ ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ คูณสิบ เอาอะไรมาไม่ปังเกมเนี้ยห้าห้าห้าทุกคนคำเฉย ไปกันต่อ ยังไงต่อทุกคน เอมา หนึ่งบาท ไปต่อเลยทุกคนเบสสิบ ปังๆเลยแล้วกัน เอมาหนึ่งบาท ยังไงกันต่อทุกคนวันนี้ ขยับไปเบสสามสิบเลยขยับเบสสู้ใครจะสู้แต่ฉันสู้มา เบสสามสิบสิบรอบสิบหมุนมีโอกาสจะ ขาดทุนเยอะเหลือเกินวันนี้แต่ก็ยังจะสู้ เห็นไหมหมู่บ้านบางละจันยังสู้เลยเราก็ต้องสู้ทุกคนรอบนี้มาสวย วายมาคูณสิบ ปัง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท ยังไงเนาะ รอบสุดท้ายโอ้โห ไม่ใช่ของแท้เลยวันนี้ เอมมาโอ้โหเป็นตัว วี เลย วายลงรอบนี้สวยหนึ่งร้อยห้าบาท รอบนี้มาสวยสิบห้าบาท วายลงมา ยี่สิบสี่ วายมาต่อที่พีครอบนี้สามสิบเก้า เอ มาสวยสี่สิบห้า วายลงรอบนี้หกสิบหก วายมาต่อสวยหนึ่งร้อยสามบาทจุดห้าศูนย์คูณสิบห้าทุบมาเลยพี่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองบาทจุดห้าศูนย์รอบนี้ ปังนะทุกคนไปเบ็ดห้าสิบสักน้อย ไปมารอบนี้สองร้อยยังไงวายลงสวยสองร้อยห้าสิบห้าแล้วคูณแปดรอบนี้ เลิศ สองพันสี่สิบบาทรอบนี้ปังเกินทุกคน รอบนี้เคมา ห้าบาท เอมาสวยยังไง คูณยี่สิบ วายลงรอบนี้แปดสิบบาท เอมาต่อสิบบาท วายลง หนึ่งร้อยสี่สิบรอบนี้คูณยี่สิบเลย สองพันแปดร้อยบาททุกคน โอเคทุกคนวันนี้ขอปิดคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้เลยใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบายปุ้ย